สวัสดีวันเสาร์จากบ้าน CuestHouse นะครับ สวัสดีครับ เปิดคลิปด้วยเบนนี่ฮะกำลังวิ่งไล่อยู่กับปลาทูนะครับ นี่ จึ๊บปลาทู เจ๊เอ๋สวัสดีค่ะ โอเค พี่บูเวฟนะครับมากันใหญ่เลยทีนี้ <laughs> เบสต้าครับ โอเค ทุกตัวดูแล้วขึ้นมาครับถ่ายปกติครับ ส่วนอาหารเม็ดก็พร่องไปตาม อะไรพร่องไปตาม เวลาแต่ว่าที่พร่องหนักหน่อยนี่ คงสองส้มฮะไม่เหลือเลยกินกันเกลี้ยงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าที่นี่บุฟเฟ่ <laughs> กรงนี้หมดนะฮะกรงอื่นก็มีบางทีเขาจะรุมกินอยู่กรงเดียวบางทีแล้วก็ค่อยทยอยไปกินกรงอื่นกันต่อ เบลล่าเมื่อคืนนี้นอนในกรงทั้งคืนฮะนี่แต่เปิดให้เขาออกแล้วเขาไม่ออก เมื่อวานนี้คือ จังหวะพอเปิดกรงนี้ให้เขาอะนะครับ เขาเดินเข้าไปเองเลยเดินเข้าไปแล้วกระโดดจึ๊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 ดขึ้นไปอยู่ชั้น3นอนเองเรียบร้อย เหมือนไม่ต้องจับเหมือนรู้เลยว่าเวลานอนเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเหมือนเขาชอบกรงด้วยนะ อันนี้เบลล่าลงมาข้างล่างมาลูกมา <laughs> ไม่ยอมออก ต้องลูบก่อน จ้าจ้าจ้าเอามาข้างนอกมาเร็วก็เดี๋ยวจะสลับนะครับให้เบลล่าอยู่ข้างนอกแล้วก็จะให้สองส้มนะครับโอ้โหกระโดดกันเป็นลิงมัน นั่นเลยฮะแต่เดี๋ยวจะสลับให้สองส้มอยู่ในกรงนะครับเอา ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างมาลูกมา <laughs> ไปดูนี่นะ ดูแมวเล่นกันนะครับนี่ปลาทูนะครับกับเบนนี่ เอ๋ จ๋าสวัสดีค่ะ เอ้า โอเค บูเว็บก็ขึ้นนะครับตอนนี้ทุกตัววิ่งเล่นเบนนี่มีเบนนี่นี่ยอมไปนอนอยู่ในกระสวยแล้วครับแล้วก็ปลาทูนี่ปลาทูจ้องเบนนี่อยู่นะฮะ ทำท่าจ้องเบนนี่อยู่นะครับ เดี๋ยวจังหวะเผลอๆนี่ปลาทูนี่ชอบเล่นทีเผลอครับเวลาตัวอื่นหันหลังให้นี่ถ้าเขาเล่นกับใครอยู่เนี่ยก็จะวิ่งไล่ตัวนั้นนะครับเวลาหันหลังให้เขา ปลาทูครับ เบสตาเบสตา โอเคแม่ติมเมื่อคืนผมเดินขึ้นมาเขานั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวนี้ ลงมาแล้วโดด ข้างล่างอยู่ที่ตัวนี้แล้วเขาก็นั่งเฉยๆเลยฮะขึ้นมาเงยคอขึ้นมาดูหนึ่งทีแล้วก็เฉยๆลงไปนอนต่อผมก็เดินผ่านไงเขาก็ไม่อะไรนะเลยสังเกตว่าทุกครั้งถ้าเป็นกลางคืนดึกๆแล้วประมาณสัก เลสเซหลัง4 ทุ่มแล้วกัน หลัง4 ทุ่มเนี่ยเขาก็จะเวลาส่วนตัวที่เขาจะออกมาอยู่ข้างนอกนะครับสวัสดีค่ะ Good morning Good morning เขาก็จะออกมาอยู่ข้างนอกมากขึ้นนะครับได้เป็นช่วงกลางคืนแต่ว่ากลางวันส่วนใหญ่เขาก็จะสบายใจอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค โอเควันนี้อากาศโอเคอยู่เดี๋ยวเปิดระเบียงดีกว่า เดี๋ยวนี้เปิดระเบียงให้แมวอยู่ แล้วเดี๋ยว สักบ่ายๆเนาะอากาศร้อนเดี๋ยวค่อยขึ้นมาปิดแล้วเปิดแอร์ให้ มาออกระเบียงกันไหมลูก วันนี้อากาศข้างนอกโอเคฮะนี่ อ๋อข้างนอกมีลมอ่อนๆนะครับมีลมอ่อนๆโอ้เปิดปุ๊บมากันเลยฮะ เราออกกันอยู่แล้วแต่แก๊งเรา โอเค โอเคนะครับสวัสดีนะครับ ทุกตัวสบายดีนะครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ โอ้ว่าจะเก็บสองส้มก็เอ็นดูเลยเพิ่งจะได้ออกระเบียง งั้นเดี๋ยวให้เขาอยู่ข้างนอกอีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมง โอ้โหออกมานั่งกันเลย ชมวิวครับชมวิว จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่วิวก็จะประมาณนั้นนะมองออกไปก็จะเป็นวิวประมาณอย่างนี้ก็ดูโล่งๆดีนะครับ มีระเบียงกันนะครับมีรั้วกันข้างนอกมีรั้วกันไม่ต้องกลัวร่วงนะครับ โอ้ออกมานั่งดูกันเลยฮะแต่ละตัว คิดถึงระเบียงกันน่าดู <laughs> ปลาทู โอ้จริงนะเนี่ยเรียงกันสี่ตัวดูวิว คิดถึงแล้วสิ คิดถึงแล้วสิ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมให้เขาอยู่ข้างนอกกันอีกสักชั่วโมงก็ได้ครับ เนาะเราเดี๋ยวค่อยเอาเข้ากรง สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ